ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มี 6 เรื่องราวใน One Piece ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์จริงให้ท่านผู้ชมฟังกันนะครับ จนถึงวันนี้การผจญภัยในท้องทะเลเพื่อจะเป็นราชาโจรสลัดของลูฟี่ จากการ์ตูนเรื่อง One Piece ก็ได้ดำเนินเรื่องมาแล้ว 25 ปี หากจะมองเผินๆ One Piece เองก็เป็นการ์ตูนผจญภัยสุดแฟนตาซีเหนือจินตนาการเรื่องหนึ่งที่ได้โด่งดังไปทั่วโลก ซึ่งผู้เขียนก็คืออาจารย์โอดะ อาจารย์โอดะได้สอดแทรกเรื่องราวต่างๆ ซึ่งเคยเกิดขึ้นหรือมีอยู่จริงบนโลกใบนี้ ลงไปในเนื้อเรื่องมากมาย ว่าแต่มันมีอะไรกันบ้างนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ 1. จุดเริ่มต้นณลานประหาร สมบัติข้านั่นเลย ถ้าอยากได้ข้าจะยกให้ ก็ลองหาดูสิ ข้าได้เอาทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ไว้ณที่แห่งนั้นแล้ว สิ้นเสียงประกาศบนลานประหารของราชาโจรสลัดโกลดีโรเจอร์ ยุคสมัยแห่งโจรสลัดที่ผู้มีความฝันทั่วโลกได้ออกไล่ล่าสมบัติ ซึ่งเชื่อกันว่าโรเจอร์ทิ้งสมบัติไว้ณสุดขอบโลก ตัวเขามีทั้งความมั่งคั่ง ชื่อเสียงและอำนาจ ช่างดูคล้ายกับโจรสลัดชื่อดังชาวฝรั่งเศส โอลิวิเย เลอวัสเซอร์ ที่เชื่อกันว่าเป็นผู้ครอบครองขุมทรัพย์มหาศาลมูลค่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ของโจรสลัด ราว 1,000 ล้านปอนด์หรือ 4.2 หมื่นล้านบาท ก่อนจะถูกแขวนคอประหารในปีค.ศ. 1730 เลอวัสเซอร์โยนสร้อยคอซึ่งมีข้อความรหัสลับยาว 17 บรรทัด ลงมากลางฝูงชนและประกาศว่าใครที่อ่านมันออก จงไปตามหาสมบัติของข้า เรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไปและกลายเป็นความสนใจของนักล่าสมบัติทั่วโลกในทันที แม้เวลาจะผ่านมากว่า 200 ปี โดยไม่เคยมีรายงานว่าผู้ใดหาขุมทรัพย์นั้นเจอ แต่กระนั้นรหัสของเลอวัสเซอร์นั้นก็ยังคงมีผู้พยายามไขปริศนาและออกตามหาอยู่จนถึงปัจจุบัน 2. ประวัติศาสตร์บนแท่นหิน หนึ่งในปริศนาใหญ่ของ One Piece คือประวัติศาสตร์ที่สูญหายไป ซึ่งเชื่อกันว่าถูกบันทึกไว้ในศิลาโพนิกลิฟ หินขนาดใหญ่ยักษ์แข็งแรงซึ่งบันทึกเรื่องราวของผู้คน สิ่งของ หรือสถานที่ต่างๆไว้ตั้งแต่โบราณ ด้วยภาษามีเพียงนิโคโรบินเท่านั้นที่สามารถอ่านได้ โพนิกลิฟเหล่านี้ได้แรงบันดาลใจมาจากจารึกแผ่นหินในหลายๆวัฒนธรรม เช่น หลักศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหง หรือรูนสโตนในแถบสแคนดิเนเวีย และที่ต้องพูดถึงเป็นอย่างยิ่งก็คือศิลาโรเซสตา ศิลาโรเซสตาคือหินขนาดยักษ์ซึ่งจารึกกฤษฎีกาของพระเจ้าทอเลมีที่ 5 ไว้ด้วยอักขระ3แบบคือเฮียโรกลิฟ ดีมอติก และอักษรกรีกโบราณ และนี่จึงทำให้เป็นครั้งแรกที่นักประวัติศาสตร์สามารถเข้าใจวิธีอ่านอักษรฮีโรกลิฟ และกรุยทางสู่การศึกษาประวัติศาสตร์อียิปต์โบราณมาจนถึงทุกวันนี้ ปัจจุบันจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์อังกฤษในกรุงลอนดอน และเป็นวัตถุที่มีผู้มาเยี่ยมชมบ่อยครั้งที่สุดในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้อีกด้วย 3. โจรสลัดชั้นอภิสิทธิ์ชน เจ็ดเทพโจรสลัดใน One Piece คือโจรสลัดผู้ที่มีอิทธิพล 7 คน ที่ให้ความร่วมมือกับทางรัฐบาลโลกเพื่อให้คุมโจรสลัดด้วยกันเอง โดยปฏิบัติภารกิจต่างๆ ตามคำสั่ง แบ่งเปอร์เซ็นต์ในสมบัติที่หาได้ และเป็นกำลังรบให้กับรัฐบาลในยามสงคราม และกับอภิสิทธิ์หลายๆ อย่าง เช่น การยกเว้นค่าหัว และความปลอดภัยจากกองทัพเรือ ด้วยชื่อเสียงความเก่งกาจบวกกับอภิสิทธิ์ที่รัฐบาลคุมหัว ทำให้พวกเขาเป็นที่หวาดเกรงของโจรสลัดตัวจิ๊บตัวจ้อยทั่วไป โจรสลัดถูกกฎหมายเช่นนี้ไม่ได้มีแค่ในการ์ตูนเพียงเท่านั้น เพราะตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ 17 พระราชินีอลิซาเบธของอังกฤษ ก็ได้ริเริ่มการจัดตั้งเหล่านักเดินเรือที่มีฝีมือฉกาจให้เป็น Privateer หรือโจรสลัดลวง เพื่อให้ปฏิบัติภารกิจนอกกฎหมายต่างๆ เช่น ปล้นสะดมหรือจมเรือของประเทศข้าศึก โดยมีรัฐบาลให้ความอุปถัมภ์ กระนั้นก็พร้อมจะปัดความรับผิดชอบให้พ้นตัวได้ทันที และแม้จะดีไม่เท่าอังกฤษ แต่ต่อมาหลายๆ ชาติก็จัดตั้ง Privateer ไว้ใช้ประโยชน์เช่นกัน 4. กระแสน้ำที่พุ่งขึ้นฟ้า หนึ่งในการผจญภัยครั้งที่น่าจดจำใน One Piece คือการขึ้นไปยังเกาะท้องฟ้าด้วย Knock Up Stream ปรากฏการณ์ซึ่งในเรื่องอธิบายไว้ว่าเกิดจากกระแสน้ำอุ่นไหลลงไปขังอยู่ในโพรงใต้ทะเล แล้วเจอกับความร้อนใต้ผิวโลก จึงเกิดกลายเป็นไอน้ำปริมาณมหาศาลที่ระเบิดขึ้นมาเป็นกระแสน้ำแนวดิ่งขนาดใหญ่พอที่จะส่งเรือขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ราว1 นาที ซึ่งเกิดขึ้น 5 ครั้งต่อเดือนไม่ซ้ำที่กัน Knock Up Stream นั้นดูเหมือนจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากปรากฏการณ์ธรรมชาติที่มีหลายอย่างผสมรวมเข้าด้วยกัน เช่นหน้าตาของมันก็คล้ายกับพายุงวงช้างหรือนากเล่นน้ำ พายุที่เกิดจากอากาศบนผิวโลกน้ำยกตัวขึ้นอย่างรวดเร็วและพุ่งเป็นเกลียวขึ้นฟ้า ในขณะที่จุดกำเนิดของ Knock Up Stream นั้นคล้ายกับปรากฏการณ์ไกเซอร์ น้ำพุร้อนขนาดใหญ่กำลังแรง ซึ่งเกิดจากไอน้ำในโพรงใต้ผิวโลกปะทุขึ้นมาด้วยอุณหภูมิที่สูงมาก โดยไกเซอร์นั้นสามารถพุ่งสูงสุดได้ถึง 60 เมตร และค้างอยู่ได้ 5-7 นาทีเลยทีเดียว 5. ชีวิตในกองขยะ บนเกาะกัวที่ด้านนอกของภูเขาคอนโบ ที่ซ่อนตัวของกลุ่มโจรภูเขาดาดันแฟมิลี่ ที่ตั้งของกองขยะขนาดมหึมาที่ถูกแสงแดดเผาเป็นควันตลอดเวลา จนได้ชื่อว่าเกรย์เทอร์มินอลแม้จะส่งกลิ่นเหม็นสาบเต็มไปด้วยเชื้อโรคและอาชญากร แต่มันก็เป็นสถานที่ในความทรงจำของลูฟี่ เอซ และก็ซาโบ ซึ่งได้สาบานเป็นพี่น้องกันตลอดไป อาจารย์โอดะผู้เขียน One Piece กล่าวด้วยตัวเองว่าเกรย์เทอร์มินอลนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากภูเขาควัน ในเขตทอนโด กรุงมะนิลา ประเทศฟิลิปปินส์ กองขยะปริมาณ 2 ล้านตันสูงเท่าตึก 7 ชั้น ที่มีควันจากการเผาขยะพวยพุ่งออกมาตลอดเวลา จนไม่น่าจะอยู่อาศัยได้ แต่มันกลับเป็นที่อยู่และที่หากินของคนเร่ร่อนกว่า 30,000 ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคนชราหรือเด็กทารก เป็นเวลามากกว่า 40 ปี ก่อนที่จะถูกรื้อให้เปลี่ยนเป็นโครงการที่อยู่อาศัยในราคาถูกเมื่อปีค.ศ. 1995 อย่างไรก็ตาม ปัญหาคนเร่ร่อนนั้นก็ไม่ได้หายไปไหน พวกเขาแค่ย้ายไปอาศัยอยู่ในแหล่งที่ทิ้งขยะแห่งใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม ในเขตปายาตัสเท่านั้น โดยปัจจุบันนี้มีผู้อาศัยอยู่ในกองขยะใหม่ถึง 80,000 คน 6. สูงสุดสู่สามัญ การประกาศความเป็นมนุษย์ คือพระราชหัตถเลขาของสมเด็จพระจักรพรรดิฮิโรฮิโตะแห่งญี่ปุ่น ได้มอบหมายให้ประชาชนในวันที่ 1 มกราคม ปี พ.ศ. 2489 ตามนโยบายการทูตของฝ่ายสัมพันธมิตร ซึ่งต้องการลิดรอนอำนาจของจักรพรรดิญี่ปุ่นลง โดยพระราชหัตถเลขาฉบับนี้พระองค์ได้ปฏิเสธสถานะสมมติเทพของจักรพรรดินำไปสู่การประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งจักรพรรดิมิได้เป็นประมุขของรัฐ มีพระราชอำนาจและพระราชกรณียกิจในทางพิธีการเท่านั้น การประกาศความเป็นมนุษย์นี้กลายมาเป็นชื่อตอนที่ 763 ของ One Piece ซึ่งเล่าเป็นเรื่องราวในอดีตของตระกูลดองกิโฮเต้ของโดฟลามิงโก ซึ่งตัดสินใจละทิ้งความเป็นเผ่ามังกรฟ้าชนชั้นสูง เชื่อกันว่าเป็นเชื้อสายของกษัตริย์ผู้สร้างโลก และย้ายจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมริจัวมาอาศัยอยู่ในฐานะปุถุชนธรรมดา ที่เมืองเล็กๆในทะเลนอร์ทบลู ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 6 เรื่องราวใน One Piece ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์จริง การเล่าแบบยาวแล้วทำให้เสียงผมเปลี่ยนไปเลยทีเดียวนะครับ ก็ 6 เรื่องราวนี้มาจากในเพจ Mango Zero นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เครดิตไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม นอกจาก 6 เรื่องที่กล่าวมาแล้วก็ยังมีเรื่องอื่นๆอีกมากมาย ที่อาจารย์โอดะนั้นได้สอดแทรกเรื่องราวต่างๆ ไว้ในตอนต่างๆ ไว้แล้ว รวมถึง The Movie ด้วยสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ข้อคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ